สวัสดีครับ มาพบกันอีกช่วงหนึ่ง กับเหรียญที่มีข้อมูลที่น่าสนใจ เหรียญชนิดห้าบาท เหรียญนี้ก็ได้ทำคลิปไปแล้วรอบหนึ่ง มีผู้ติดตามจำนวน แปดพัน คนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามให้ข้อมูลในการให้ข้อมูลของทางช่องสมาคม ชาแนล นะครับ ก็เนื่องจากว่าเหรียญนี้มีผู้ติดตาม ผู้ดูเป็นจำนวนมากนะครับ ก็เลยเอามาทำคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็มาชมนะครับ เหรียญชนิดห้าบาท ที่มีผู้ติดตามเป็นจำนวนมากนะครับ ก็คือเหรียญแปลกนะครับ แปลกยังไงนะครับ ก็ดูนะครับ ปกตินะครับ เหรียญเหรียญห้าบาท ขอบ ขอบจะไม่เป็นสีเงินนะครับ ขอบจะเป็นสีทองแดงนะครับ ก็หนาด้วย ปกติจะเป็นขอบหนานะครับ โดยเฉพาะปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับ ขอบก็จะเป็นขอบสีทองแดง แล้วก็มีฟันเฟืองจะเป็นสีทองแดงนะครับ อันนี้ขอบสีเงินนะครับ มีฟันเฟืองนะครับ หลายๆคนก็อาจจะคิดว่าเป็นเหรียญที่ชุบนะครับ โดนชุบมา อันนี้ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ ถ้าเพื่อนๆดูให้ดีนะครับ จะเป็นเหรียญที่เป็นอีกบล็อกหนึ่งนะครับ เป็นอีกบล็อกหนึ่งของปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับ เหรียญนี้อาจจะเป็นเหรียญตัวอย่างนะครับ อาจจะเป็นเหรียญตัวอย่าง เหรียญนี้ก็เคยทำคลิปไปแล้ว ประกาศรับซื้อก็มีเพื่อน เอฟ ซี อีกท่านหนึ่งส่งรูปมาให้ดูนะครับ ก็เป็นลักษณะเดียวกันเลย ปีเดียวกันนะครับ ก็อยู่ที่นครราชสีมานะครับ แต่เพื่อนท่านนี้ก็เก็บสะสมมาตั้งนานเหมือนกันนะครับ ก็สรุปว่าพบเจอแล้วสองเหรียญนะครับ แต่ยังไม่มี ใครมีใครนำเสนอมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอีก ที่สามที่สี่ นะครับถ้าใครมีนะครับก็ ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยน ความความรู้ ในเรื่องของเหรียญ นะครับได้ นะครับ ดังนั้นก็ อยากให้ ข้อมูลเหรียญ ชนิดห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นี้ เป็นเหรียญที่ ไม่มีคนพบเจอไม่มีใครพบเจอเยอะ นะครับ ก็การันตีได้ว่าพบเจอแล้วสองเหรียญ ก็อยู่ที่ ช่องสมาคมชาแนลหนึ่งเหรียญก็อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา อีกหนึ่งเหรียญ นะครับ ดังนั้น ก็จะมาทำคลิปเพื่อ ว่าใครพบเจออีกนะครับ ในลักษณะนี้ เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับลักษณะนี้แบบบางแล้วก็ ฟันเฟืองสีเงินขอบสีเงิน นะครับ แต่ อีกบล็อกหนึ่งนะครับก็จะมีขอบ สีทองแดง แล้วก็ ฟันเฟืองก็จะเป็นทองแดง นะครับ นะครับดูได้นะครับ ดูได้ ไม่ใช่ เหรียญชุบแน่นอน นะครับ ไม่ใช่เหรียญชุบแน่นอนดังนั้น ก็ถือว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ เหรียญตัวอย่าง นะครับเป็นเหรียญตัวอย่างที่ ไม่ผ่านการอนุมัติให้ผลิต นะครับ ก็เลย หลุดรอดออกมานะครับหลุดรอดออกมา ให้ พบเจอกัน นะครับก็สรุปว่า พบเจอแล้วสองเหรียญนะครับเหรียญลักษณะนี้รุ่นนี้ปีนี้ปีพศนี้นะครับ ก็มานำมาให้ข้อมูล เพื่อนๆอีกรอบหนึ่งนะครับ จากรอบแรกได้รับความ สนใจเป็นจำนวนมากถึง แปดพัน ผู้ติดตาม นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ